แล้วก็ไปแช่น้ำไว้ มันจะได้บะดำใส่เกลือสักน้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาแกงไก่ ใส่มะเขือเปาะ แกงกะทิ ย่าน้องคุณก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไก่ มีมะเขือเปาะ มีกะทิ แล้วก็มีใบมะกรูด มีใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส น้ำปลา พริกแกงนี้ย่าน้องคุณก็ซื้อสำเร็จมา วันนี้ย่าน้องคุณใช้พริกแกงสำเร็จ เอากะทิลงไปนิดหน่อย อืม ตอนนี้ ย่าน้องคุณก็จะเอาพริกแกงลงไปผัด อืม มาแว่นตาออก อืม คราวนี้ย่าน้องคุณก็จะเอา น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลย อืม โอ้ย คนแรง อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอาไก่ลงไป อืม ใส่กะทิลงไปสักหน่อย ตั้งไว้สักแป๊บก่อน ก็จะมาใส่กะทิให้หมดเลย อืม เติมน้ำสักหน่อย สักแป๊บหนึ่ง ให้ไก่มันสุกสักหน่อยก่อน เฮ้ยหมดเลย อืม คราวนี้ย่าน้องคุณก็จะมาปรุงรส ใส่เครื่องปรุงผงปรุงรส ไม่ถึงช้อนดี แล้วก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาขวดจิ้วจิ้ว อืม น้ำปลาขวดจิ๋ว อืม เดี๋ยวรอไก่สุกสักแป๊บหนึ่งไก่มันยังไม่ค่อยสุก อืม อันนี้ก็จะใส่มะเขือ มะเขือมะเขือลงไป <coughs> เต็มหม้อเลย แต่น่ากินมาก กินกับขนมจีนก็อร่อยกินกับข้าวก็ล้ำ กินกับข้าวก็ล้ำกินขนมจีนก็ล้ำ อืมสักแป๊บหนึ่ง ชิมหน่อย อื้อหือ อร่อย ก็จะมี <coughs> โหระพา ใบมะกรูด มีพริก โรยหน้าหน่อย อืม แล้ว ใส่เข้าไป ลองอร่อย หอม อร่อย จ้า เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อร่อยมากๆ อุ้ยหก ว้า น้องคุณนี่นะ มือนี่ ถ้วยก็ไหลไปไหลมานี่ กินกับขนมจีนอร่อยเลยแหละ อร่อยมากๆ นี่ นี่ โอ้โห เข้มข้น รับรองว่าอร่อย นี่จ้า เสร็จแล้ว แกงเผ็ดไก่ แกงคั่วไก่ ไม่ใช่แกงเผ็ดนะ ต้องแกงคั่ว แกง คล้ายๆแกงเขียวหวานนั่นแหละ แต่ไม่พี่ใช้พริกแกงเผ็ดสีแดงเอา นี่นะคะ เสร็จแล้วน่ากินมากๆเลย